คลิปนี้จะบอกวิธีการตั้งค่าแสดงเนื้อหาล่อแหลมใน ทวิตเตอร์ ใครที่ไม่ได้เปิดการใช้งานตั้งค่าแสดงเนื้อหาล่อแหลม เวลาที่มีคนโพสต์อะไรเกี่ยวกับความรุนแรงนะคะ หรือว่าภาพโป๊เปลือยต่างๆ เราจะไม่สามารถเห็นทวีตที่คนอื่นโพสต์ได้ โดยเราจะเห็นเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เขาจะขึ้นประมาณว่าทวีตนี้อาจมีเนื้อหาล่อแหลม แล้วเราก็จะดูข้อมูลในนี้ไม่ได้ ทีนี้ใครที่ต้องการดูข้อมูลของ Twitter ที่มีเนื้อหาล่อแหลมนะคะ เราจะต้องไปเปิดการใช้งานก่อน เดี๋ยวในคลิปนี้จะบอกวิธีการตั้งค่าของ iPhone นะคะ หรือว่าระบบ iOS เดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเลยค่ะ สำหรับใครที่ใช้งาน iPhone นะคะ แล้วมีการใช้งาน Twitter ผ่านทางแอปนะคะ เวลาที่เราจะทำการตั้งค่าแสดงเนื้อหาล่อแหลม เราจะไม่สามารถตั้งค่าทางแอป Twitter ได้ เวลาที่เราจะทำการตั้งค่านะคะ เราจะต้องกดเปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ โดยกดเข้าไปทาง Safari กดเปิดเข้าไปใน Safari เลยค่ะ พอเข้ามาแล้วที่ช่องค้นหาให้พิมพ์คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท โมบาย ดอท ทวิตเตอร์ ดอท คอม เสร็จแล้วกดค้นหาค่ะ นี่นะคะ โมบาย ดอท ทวิตเตอร์ ดอท คอม ที่เรากดค้นหาเมื่อกี้นี้ กดตรงนี้เลยค่ะ ที่ตรงด้านล่างจะมีคำว่าเข้าสู่ระบบ กดตรงคำว่าเข้าสู่ระบบค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ขั้นตอนของการเข้าสู่ระบบ Twitter เราสามารถเลือกได้เลยนะคะว่าเราจะลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google นะคะ หรือว่าจะเข้าสู่ระบบด้วย Apple ใครที่ต้องการลงชื่อเข้าใช้ด้วยหมายเลขโทรศัพท์ หรือว่าอีเมล หรือชื่อผู้ใช้ Twitter นะคะ ให้มากดลงไปตรงนี้ ตอนนี้เพื่อนๆเลือกได้เลยนะคะ ว่าจะล็อกอินเข้าสู่ระบบ Twitter ผ่านช่องทางไหน เดี๋ยวในคลิปจะลงชื่อเข้าใช้ด้วยชื่อผู้ใช้ Twitter นะคะ ก็จะกดลงไปตรงนี้ เสร็จแล้วเราพิมพ์ชื่อผู้ใช้ของเรานะคะ เสร็จแล้วกดถัดไปได้เลยค่ะ เสร็จปุ๊บระบบจะให้เราใส่รหัสผ่าน เดี๋ยวเราพิมพ์รหัสผ่านลงไปตรงนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วกดตรงคำว่าเข้าสู่ระบบ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่บัญชี Twitter ของเราแล้วนะคะ ที่มุมซ้ายมือด้านบนสุดจะมีรูปโปรไฟล์ กดตรงรูปโปรไฟล์ค่ะ พอเข้ามาแล้วให้เพื่อนๆเลื่อนหาคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว กดตรงนั้นเลยค่ะ จากนั้นให้กดตรงคำว่าความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย เสร็จแล้วให้ไปกดตรงคำว่าเนื้อหาที่คุณเห็นตรงนี้ค่ะ ที่ช่องด้านบนจะมีคำว่าแสดงสื่อที่อาจมีเนื้อหาล่อแหลม ให้เราติ๊กถูกลงไปตรงนี้นะคะ เวลาที่มีคนทวีตเนื้อหาล่อแหลมนะคะ ก็จะแสดงอยู่ที่หน้าทวีตของเราเลย ไม่ว่าจะเป็นภาพความรุนแรง ภาพโป๊เปลือยนะคะ ก็จะแสดงอยู่โดยที่ไม่มีการซ่อนข้อความค่ะ ทีนี้เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ตอนที่สมัครบัญชี Twitter กดวันเดือนปีเกิดไปแล้วมีอายุไม่ถึง สิบแปด ปี เราจะไม่สามารถดูเนื้อหาล่อแหลมได้นะคะ คนที่จะตั้งค่าแสดงสื่อที่มีเนื้อหาล่อแหลมได้ จะต้องเป็นคนที่สมัครบัญชี Twitter แล้วมีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปค่ะ แค่นี้เองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ วิธีการตั้งค่าแสดงเนื้อหาล่อแหลม เราสามารถมาติ๊กถูกตรงนี้เพื่อตั้งค่าแสดงเนื้อหาล่อแหลม หรือเอาเครื่องหมายถูกออกนะคะ เพื่อเป็นการซ่อนเนื้อหาล่อแหลม เนื้อหาความรุนแรง ใครที่ต้องการดูวิธีการตั้งค่าของ Android นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในคลิปถัดไปค่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ